ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนครับ ผ่านไปสักครู่นี้เรือนะครับ เป็นเรือที่วิ่งใน คลองตลาดน้ำ3วัง ลุงตุ้มอยู่ที่ shop นะฮะ shop ข้างๆตลาดน้ำ3วังเนี่ย ดูฝั่งนู้นก็ย่ำแย่เลย เพราะว่า มีมือดีมาเผาหญ้านะครับ แต่ไม่ใช่ที่ของลุงตุ้มเป็นที่ของ คนอื่นเขา ที่คนละฟากคลองนะครับ ไอการเผาหญ้าหน้าร้อนเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย เห็นแก่ตัวคน บางที ถึงจะเป็นที่ของคุณเองก็ช่าง แต่เราพฤติกรรมการเผาหญ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ตุ้มรับไม่ได้จริงๆเจอจะอาละวาดแน่ อาจจะต้อง เดี๋ยวเย็นนี้ขอให้อากาศมันเย็นๆนิดนึงตอนนี้ไม่ไหวจริงๆมันร้อนร้อนมาก จะมี เดี๋ยวจะทำโต๊ะสักตัวหนึ่ง เป็นเคาน์เตอร์สำหรับขายของใน ชุมชนของชุมชนนะฮะขายของในตลาดน้ำ3วังขายของ พวกของปัญญาท้องถิ่นพวกของที่ระลึกของฝาก เดี๋ยวรอ ให้อากาศมันเย็นกว่านี้สักหน่อยนึงเพราะอย่างนี้ไม่ไหวฮะนี่บ่าย 2 โมงกว่าบ่าย 3 โมง มันร้อนมากในสวนก็แห้งแล้ง <laughs> ทำไงได้มันหน้าร้อนนะ หน้าร้อนก็แห้งแล้งเลยล่ะ นี่ต้องตุ้มให้ลูกน้องทำ สปริงเกอร์ตอนนี้กำลังเดี๋ยวเคลียร์กันอยู่นู่น กำลังเคลียร์กันอยู่หัวมุมนู้นนะฮะ ให้เคลียร์สปริงเกอร์กันอยู่ เพื่อที่จะเอามาทำอะไรเหรอครับ สปริงเกอร์เนี่ยเดี๋ยวต่อ จะเป็นท่อน้ำประปานะครับประปาเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย สปริงเกอร์ตัวฝอยดิ ตัวสี หัว ตัวนี้มันหยาบไป นะฮะต่อสปริงเกอร์ขึ้นบนหลังคา shop เพราะอยู่ไม่ได้จริงๆครับมันอยู่แบบ เดี๋ยว <coughs> ปีนก็ไปบนหลังคาโน่นแล้วไปตั้งไว้บน อยู่ไม่ได้จริงๆครับร้อน ขนาดที่ shop ลุงตุ้มนะ เคลียร์ให้เป็น หลังคาที่เป็นไม้ OSB เพื่อป้องกันความร้อนมันป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่มัน คือมันละอุ มันละอุไหนเมดูดิ โอเคเนี่ยดูเนี่ยตรงเนี้ยโอเคตรงเนี้ยใช้ ได้ตัวนี้ละมันเป็นฝอยดีไอตัวนั้นมันเหวี่ยงเกินไปไง
เดี๋ยวไม้เขียว
เอามางอนี่ขึ้นเลย คนนี้ทำประปาเป็นอยู่ใช่ไหม ชื่ออะไรนะ
นนท์
ชื่อนนท์นะ เคลียร์ไป หรือจะเอาแบบง่ายล่ะเมย์
ถ้าเอา
ท่อเรามีเหลือไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ท่อดำเรามีเหลือไหม
มี
ท่อดำเนี่ยเดี๋ยวเอาต่อไปสุดเนี้ยแล้วลากท่อดำโค้งขึ้นไปเลยดีกว่า
อ๋อ
นะ ถือว่า2แปลงสุดท้าย เป็นโอกาสของ FC นะครับอยากมาอยู่ด้วยกัน อยากมาเป็นเพื่อนบ้านที่มีหัวใจเกษตร ด้วยกัน เกษตรโดยเฉพาะเป็นเกษตรอินทรีย์ ลุงตุ้มดูแลให้ยินดีที่จะให้บริการนะครับไม่ต้องเกรงใจอย่าคิดว่าลุงตุ้มเป็นคนหยิ่งยโสลุงตุ้มเป็นคนที่นี่ เป็นคนพนัสนิคมเป็นคนตำบลนี้เลยครับตำบลนาวังหิน เชื่อใจได้ลุงตุ้มขายแล้วลุงตุ้มไม่ทิ้งแน่นอน ทักมาคุยกันครับจะเงินสดเงินผ่อนคุยกับลุงตุ้มได้ตลอดเวลาลุงตุ้มไม่ว่านะครับขอให้มีใจเท่านั้นแหละบางคนก็ ติดปัญหานู่นนี่นั่นก็คุยกันขอให้มีใจเท่านั้นแหละครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ 1,300,000 บาท แปลงนี้ติดกับ ถนนใหญ่ คลองชลประทานติดคลองชลประทาน ถัดเข้ามาอีกแปลงหนึ่ง 1,200,000 บาทครับ เนี่ยเหลืออีก2แปลงสุดท้าย ทักมาคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ เนี่ยฟัง เมย์ฟังก่อน ตั้งขึ้นมาพอตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะวาล์วเสร็จแล้วไอ้ที่ต่อขึ้นมาจากวาล์วเนี่ย ต่อขึ้นมาจากวาล์วใช้สายดำขึ้นไปเลย เข้าใจไหม
ว่าจะไม่
ได้วาล์วตัวนั้นได้นั่นแหละต่อขึ้นไปเลย ร้อนซะเกินไป ในนี้ก็ไม่ไหวเนาะเมย์ไหวไหมในนี้มันก็คือลมมันก็พัดมานะริม น้ำมันก็พัดมาใช่ไหม แต่มันก็ทนไม่ไหวจริงๆมันก็ร้อนเกินไป
ไม้ก็ทำหน่อย
เข้าใจวิธีการนะ เข้าใจนะ เป็นไง เฮ้ยแล้วมันก็หักกันดิ เดี๋ยวเคลียร์ ผูกตรงๆไว้ตรงนั้นนะ เฮ้ย มันจะขาดไหมมันจะหลุดไหมนานๆไปจะหลุดไหมเอาลวดผูกดีกว่าไม่เชือกผูกมันก็หลุด มันไม่ได้ใช่ไหมเป็นเพราะว่าสายมันไม่ตรงเอาอย่างนี้ เบี่ยงมันนี้ อ่ะเอาให้ตรงหน่อย อ่ะ โอเค นั่นแหละแล้วก็มาผูกตรงนี้ มาผูกตรงนี้ เดี๋ยวก็ตัดสายให้มันสั้นหน่อย มันจะได้หายร้อนสักที ผูกกับคานเลยเม เนี่ยผูกคานแล้วก็ตัดสายให้มันสั้นหน่อยนะหรือว่าเอาข้อต่อมาต่อข้องอมาต่อ ข้องอมา
อันนี้ได้ไหม
มันจะอันนี้ทำไมให้ข้องอก็ข้องอไอ้ท่อมาดิ
อ๋อห้องว่าไอ้
เอาได้ไหมข้างบนถ้าได้แล้วก็พอได้แล้วก็ลงมา
จะรอดูหัว
มันจะได้หายร้อนทันที
จะให้เขารอดูหัวก่อน
เอาข้อต่อมาต่อ ทีหลังจะทำอะไรก็วิ่งรีบออกมาสักอย่างอย่าวิ่งก็หาของกันทั้งวันอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นที่โรงงานหรือว่าที่สวน เหมือนกันไปหมด <laughs> วิ่งหาแต่ของ เดี๋ยวคงเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาเทสกันดู อาศัยทำกันแบบง่ายๆแบบนี้แหละ ลองทำดูก่อนถ้าใช้ได้ก็ค่อยทำถาวร เดี๋ยวสักพักเปิดน้ำนุ่นก็น่าจะได้แล้วล่ะดูแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มาเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูไหม ลองเปิดแค่ครึ่งเดียวนะเปิดเบาๆ เมย์เปิดฝั่งนี้เปิดครึ่งเดียว ครึ่งเดียว เมย์เปิดได้เต็มเมย์เปิดเต็มเลย โอเคเปิดครึ่งเดียวพอแล้ว นู่นเห็นไหม
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้พันเกลียว
หลุดหมดโอเค
ไม่อยู่
<laughs> จัดการระบบใช้ได้ละก็เหลือแค่สาย เอา ก็มีปัญหาไปตามสภาพ ต่อเรียบร้อย โน่น ก็เป็นสปริงเกอร์ เห็นปะ เนี่ยนะครับ อย่างนี้จะได้ช่วยได้หน่อยไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ โอ้สปริงเกอร์เนี่ยฮะเป็นฝอยลงมาเลย นะฮะยังเนี่ยน้ำหยดลงมาละ โอเคเอ้ยมาเก็บไม้ตรงนี้หน่อยเร็ว เก็บไม้ออก เอานี้เก็บด้วย โอ้ยตกมา เก็บออกเลยเก็บ มาเก็บเข้าไปข้างในอ่ะ นะก็เหมือนฝนตก ใช้ได้ครับ น่าจะคลายร้อนได้พอสมควรแล้วนะงานนี้ เอาไปทำได้นะครับเดี๋ยวตุ้มบอกให้ว่าทำยังไง นะครับเป็นสปริงเกอร์ปกตินี่แหละสปริงเกอร์ที่เราให้น้ำพวกพืช ให้ผักนี่แหละ ต่อสายขึ้นไปบนหลังคานะครับ ต่อสายขึ้นไปบนหลังคาเลยตุ้มต่อมาจาก ประปานะครับ มาต่อจากท่อประปาไม่ต้องกลัวเปลืองครับเพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยมันก็ <laughs> มันไม่คุ้ม <laughs> ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดตลอดเวลาเดี๋ยวพอเย็นลงแล้วเราก็ปิด นะให้หลังคามันคลายความร้อนลงไปแล้วเราก็ปิดมัน ทำไมน้ำลุงตุ้มแรงเพราะว่าลุงตุ้มใช้ปั๊มน้ำนะครับใช้ปั๊มน้ำที่ค่อนข้างที่จะ แรงนิดหนึ่งเป็นปั๊มน้ำของ รู้สึกก็เป็นของฮิตาชิ350 วัตต์นะครับใช้ในบ้านด้วยในอะไรด้วยก็ใช้แบบ รวมๆกันไปนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็เอามา ทำ เป็นสปริงเกอร์ แม่เอาเหล็กอะมาไว้ในนี้ดีกว่าไป เพราะไม่งั้น เปียกฝนแน่ ถ้าฝนตกอะ มันจะเป็นสนิมเหล็กเนี้ยอันนั้นไม่ต้อง อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องอันนั้นเดี๋ยวพี่เอาไปทำงานอย่างอื่น สองอันเนี้ย สองอันเอาไปเก็บไว้ นู่นน่ะหิ้วสองอันไม่ได้เหรอ <coughs> เดี๋ยวอันนี้เรา เอาไว้ทำ เราเตอร์นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ DIY เป็น เราเตอร์นะครับ เพราะขามันไม่ได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวเป็นขาเราเตอร์ดีกว่าเป็นโต๊ะเราเตอร์ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีปัญหาปิดละ ก็ จัดระเบียบนิดหน่อย เอาไปทำได้นะครับลุงตุ้มไม่ห่วง ก็ถือว่า อย่างน้อยที่สุดมันก็ได้ระบายความร้อนออกไปบ้างครับขอบคุณที่ติดตามลุงตุ้มนะครับ